เมื่อเร็วๆนี้เจนนี่ BLACKPINK ได้กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวเน็ต หลังจากมีโพสต์หนึ่งบนเว็บบอร์ดชื่อดังอย่างแพนที่มียอดเข้าชมกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ครั้งได้กล่าวชื่นชมสัดส่วนร่างกายของเธอที่ดูดีมา โดยตลอดนับตั้งแต่เดบิวต์ โพสต์ดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าเจนนี่รักษารูปร่างให้คงที่มาเกือบ สิบ ปีแล้ว โดยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักให้เห็นเลยแม้ ในช่วงที่พักจากตารางงานโปรโมตต่าง
ฮ่าฮ่า
ชาวเน็ตหลายคนต่างยกย่องในวินัยของเธอ โดยระบุว่าการควบคุมรูปร่างให้อยู่ในระดับนี้มาอย่างยาวนานไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องอยู่ในสายตาสาธารณชน ตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงสัดส่วนร่างกายของเจนนี่ที่ดูสง่างามอย่างเป็นธรรมชาติทำให้เธอดูโดดเด่นทั้งบนเวที และในชีวิตประจำวัน ซึ่งแตกต่างจากการลดน้ำหนักแบบผอมบางเพียงอย่างเดียว หลายคนสันนิษฐานว่าเคล็ดลับของเจนนี่น่าจะมาจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และมีวินัยในการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่การอดอาหาร โดยบางส่วนได้แสดงความคิดเห็นว่า เธอเคยบอกว่าเธอไม่ค่อยมีความอยากอาหารเท่าไหร่ อิจฉามากเลย ถ้ามียาที่ทำให้กินเยอะ ฮ่าฮ่าแล้วไม่อ้วนฉันจะจ่ายสิบล้านวอนเลย เจนนี่ผอมก็จริง แต่โครงสร้างกระดูกเธอสวย ทำให้ดูดีมากๆ การลดน้ำหนักด้วยการไม่กินอย่างเดียวเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เจนนี่ออกกำลังกายอย่างหนักนั่นคือเหตุผลที่เธอมีรูปร่างแบบนี้ ฉันสงสัยว่าเธอยังเล่นพิลาทิสอยู่หรือเปล่า ถึงแม้จะมีไอดอลไม่กี่คนที่สามารถรักษาวินัยแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่เจนนี่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในไอดอลที่โดดเด่นในเรื่องนี้ และไม่ว่าเธอจะมีเคล็ดลับอะไรก็ดูเหมือนว่ามันได้ผลเป็นอย่างดีเลยทีเดียว